ฝึกแคนง่ายๆ เพียงทำตามคลิปนี้เลยจ้า สำหรับวันนี้เรามาเป่าโน้ตทั้ง 5 ตัว ซึ่งประกอบไปด้วยเสียงซอน มี เล โด ลา ประกอบกับจังหวะเมโทรนอม อย่าลืมกดเสียงเสพไว้ตลอดในการฝึก สำหรับแบบฝึกแรกวันนี้เรามาเป่าเสียงเล ซอน มี ตำแหน่งเสียงเล ฝั่งขวามือใช้นิ้วกลาง รูที่ 5 ฝั่งซ้ายมือใช้นิ้วชี้รูที่ 2 ต่อไปเสียงซอน ฝั่งขวามือ รูที่ 2 ต่อไปเสียงมี ฝั่งซ้ายมือ รูที่ 3 นิ้วกลาง เราจะเป่าดังต่อไปนี้ เล เล ซอน ซอน มี ซอน มี เล เล ซอน ซอน มี ซอน มี ต่อไปเราจะเป่าเลซอนมี มี มี เลซอนมี มี มี ต่อไปเราจะเป่าเสียงเลโด ลา ดังต่อไปนี้ ตำแหน่งเสียงโด ฝั่งขวามือใช้นิ้วชี้ รูที่ 1 ฝั่งซ้ายมือใช้นิ้วโป้งหรือนิ้วหัวแม่มือ เสียงลา ฝั่งขวามือใช้นิ้วกลาง รูที่ 3 และนิ้วหัวแม่มือฝั่งขวามือ เราจะเป่าดังต่อไปนี้ เล เล โด โด ลา โด ลา ต่อไปเราจะเป่าเสียงเลซอนมี เลโดลา เห็นไหมคะการเป่าแคนไม่ใช่เรื่องยากเพียงแค่ทำตามคลิปนี้ แล้วเราจะเป่าแคนเป็นไปพร้อมๆกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดบทเรียนต่อไป แล้วอย่าลืมมาเรียนแคนกับอุ้มในทุกๆวันศุกร์เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไป ขอบคุณค่ะ